สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับดวงโชคลาภวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันจ้าเสียเหลือเกินสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกดวงดีครับนะอ่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออยาตีผลาแคปซูลของขาวละออสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับตีคือสามผลาคือผลสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมสมุนไพรไทยซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะตำรับโบราณกันเลยทีเดียวนะครับ ช่องทางการขายครับขาวละออช็อปขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออแอดไลน์ขาวละออ เภสัช เฟซบุ๊ก และขาวละออ ดอทคอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพกันได้เลยนะครับ อ่ะตารางมาแล้วใจเย็นๆเราดูดวงก่อนว่าดวงมาหรือเปล่าดวงมาครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะเพราะ ดาวสวย วันศุกร์นะวันศุกร์ดาวศุกร์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนการเงินเป็นไง มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยแหมเขาเรียกว่าดีเรื่องการเงินครับโดยเฉพาะอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะยิ่งชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก และที่เด่นที่สุดในวันนั้นนะครับ พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์นี่นะคือดูโชคลาภประจำวันเนี่ย ดูแบบพื้นฐานเลยนะ ชาวลัคนาราศีไหนที่จะมีโชคดีที่สุดในวันนั้น ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกครับเพราะว่าพระจันทร์โคจรเข้าเรือนลาภะ อันนี้ชัดเจน นะอันนี้ชัดเจนและพระจันทร์อยู่ที่ราศีกันเนี่ยมีตำแหน่งเป็นราชาโชค โอ้โห นะและที่สำคัญพระจันทร์เนี่ย เล็งไปที่ดาวคู่ธาตุคือดาวพฤหัสซึ่งเป็นเกษตร คู่ธาตุดิน อันนี้ก็เป็นเกษตรอันนี้ก็เป็นราชาโชคเขาก็จะส่งพลังถึงกัน แถมราศีกันกับราศีมีนเนี่ยราศีกันเป็นธาตุดินราศีมีนเป็นธาตุน้ำส่งกระแสถึงกันดีครับเขาเรียกว่ามันมีตัวส่งตัวรับ เข้าใจไหมธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันเป็นเขาเรียกว่าฝ่ายกุศลธาตุ เป็นธาตุมิตรกันนะนะฉะนั้นดาวคู่ธาตุส่งพลังถึงกันนี่ถือว่าสวยงามนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันศุกร์บริวารอายุเดชสีดาวอังคารเป็นสี ดาวประจำตัวเป็นสีแล้วมีตำแหน่งเป็นราชาโชคโอ้โห นะ นอกจากราชาโชคแล้ว พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีพิจิก เล็งไปที่ดาวพระอังคารทำให้ดาวพระอังคารนั้นเพ็ญ ไม่ได้เพ็ญธรรมดา เพ็ญพัก <laughs> นี่ เพ็ญพักก็สวยงามนะดูดีเลยทีเดียวนะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดวงมาต้องบอกว่าดวงเด่นดวงสวยมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกและดาวอาทิตย์เนี่ย พอมาอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าแสงมันถูกฉายมันที่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์นะครับที่สำคัญเลยนะ เขาจะย้ายตอนสามทุ่มฉะนั้นตอนรางวัลออกเนี่ย เขาเป็นไงคาบเส้นแล้วครับ กำลังคือเปิดประตูบ้านแล้วกำลังจะไปแล้ว แล้วเขาเข้าเรือนไหนเข้าเรือนการเงิน ดาวอาทิตย์สวยครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ แล้วก็เล็งกับดาวอังคารแบบนี้ดูดีเลยดูดีเลยนะหนึ่งสาม <laughs> ใช้ได้นะ ดาวพระเกศอีกทับลัคนาอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณ นะก็อยู่ที่ลัคนาก็เรียกว่ายิ่งมูหรือขอพร อะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับดาวอาทิตย์กำลังย้ายเข้าไปสู่บ้าน ดาวคู่มิตรก็คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านเป็นไง นะสวยงาม ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินนี่เห็นไหม และดาวพุธก็ดาวสุภเคราะห์ดาวศุกร์ก็ดาวสุภเคราะห์ อยู่ในบ้านพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยกัน นะดาวพฤหัสก็เป็นเกษตรโอ้โหแถมยังอยู่ในเรือนปุตตะเรือนแห่งการลงทุน เสี่ยงโชค ใช้ได้นะบุตรบริวารทั้งหลายดูดีเลยทีเดียวนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เนี่ยดูดวงแล้วก็ไม่แพ้ใคร <laughs> ไม่แพ้ใครนะ อันดับ ถ้าเกิดว่ามองพื้นๆเลยเนี่ยแบบไม่ต้องดูรายละเอียดอ่ะต้องบอกว่าอันดับหนึ่ง ต้องบอกว่าอันดับหนึ่ง ในเรียกว่าดวงที่จะมีโชคลาภในวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะเขาเรียกว่าวัดกันที่นี่พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนานะถือว่าดูดีเลยทีเดียวแหละแล้วก็เป็นไงพระจันทร์เข้าเรือนพุธพุธเข้าเรือนการเงินจบนะ ทีนี้เรามาดูตารางกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลัค พฤหัสเป็นเกษตรดาวการเงิน อังคารคือดาวประจำตัวเพน เนี่ยไปได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกลุยได้เลยนะครับ ก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ยเขากำลังจะเข้าเรือนการเงิน ห้าสองสองห้าเล็งกันเนี่ยชัดเจนนะสวยนะอันนี้เราชาวลัคนาราศีพิจิกนะห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าโยกกัน อันเนี้ย ไม่ได้อะไรนะ แต่ตัดไม่ได้เลย <laughs> ตัดไม่ได้ราศีอื่นยังตัดได้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีดาวดาวบางดวงเข้ามุมอับของราศีนั้นแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยแจ่มแจ้ง โดนหมด นะครับก็คงต้อง รบกวนให้นะใส่เสื้อใส่กางเกง จัดชุดแล้วก็ออกกำลังกายออกเดินออกวิ่งสักนิดหนึ่งนะออกแรงหน่อยเพราะดวงมานะครับ หนึ่งห้าสี่เนี่ยเห็นไหมอยู่ในเรือนการเงินหนึ่งห้าหกนะห้าสองสามนี่อย่างที่บอกอะเต็มเต็ม นะเป็นมงคลกับดวง สองสามเจ็ด อันนี้อยู่ในภพดี นะอยู่ในภพดีเห็นไหมสองอยู่ภพลาภะ สามเล็งลัก ดาวประจำตัวเป็นอุดมเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ พระเสาร์เป็นเกษตรโยกหน้าดวงชะตาเห็นไหมสองสามเจ็ด สวยงามครับตีโกนธาตุดินด้วยเห็นไหมหลักทรัพย์มั่นคง ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเน้นธาตุดินธาตุน้ำถึงจะสวยงามเพราะชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำนะน้ำกับดินจะส่งเสริมเพราะเป็นคู่ธาตุที่ก็เรียกว่าคู่ธาตุที่เป็นกุศลธาตุด้วยกันนะสวยงามครับนะ อ่ะสวย สวยนี่ก็ชัดเจนครับ ดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วดาวศุกร์เป็นมหาจักรด้วยนะครับดูดีเลยนะครับ ดาวอาทิตย์กำลังจะขยับเข้าเรือนการเงิน ลองพิจารณาชุดนี้ไปด้วยนะครับเรียกว่าสวยในดวง มาแรง เป็นไงศูนย์ คราวที่แล้วเนี่ยย้ำนักย้ำหนานะ ถ้าจะออกกำลังกายถ้าจะเดินถ้าจะวิ่งต้องศูนย์แล้วก็มาเต็มนะมาเต็มนะ สองก็คือพระจันทร์ก็เป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนานะพระเกศกุมลักษ์สวยงามนะ เนี่ยถ้าจะตัดทิ้งก็ ออกไปแล้วนี่เห็นไหมศูนย์ห้าศูนย์แปดเนี่ย นะ แต่ก็ที่ตัวอื่นก็ยังสวยในดวงชะตาอยู่ลองพิจารณาดูแล้วกันแต่ก็ไม่แน่นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะไม่แน่นะศูนย์แปดเผลอๆก็มาอีกรอบนะครับ เพราะว่าเขายังอยู่ด้วยกันที่ราศีเมษ อ่ะวันดีครับ วันดี ตัดเสาร์อาทิตย์ทิ้งครับจันทร์ถึงศุกร์จบนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะครับเดี๋ยวนี้สะดวกครับไม่ต้องเดินทางไปซื้ออะไรที่ไหนเปิดแอป นะแต่ก็ไม่ได้มีแอปแนะนำนะแต่ถ้าเกิดเจ้าไหนนะออนไลน์ออนไลน์เจ้าไหนจะสนับสนุนก็นะ สามารถมาลงโฆษณาได้นะครับก็จะแนะนำสนับสนุนกันไปนะครับ อ่ะ สีเสื้อมงคล สีเสื้อมงคลใส่รับทรัพย์ในวันนั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นสีเสื้อก็ได้ เป็นกระเป๋าเป็นอะไรต่างๆนานาให้มีสีสัญลักษณ์พวกนี้ติดตัวไว้จะเป็นโชคลาภ มงคลสำหรับวันนั้น ขาวชมพูเขียวส้มนี่แต่ตรงนี้มีข้อแม้อันนี้ต้องตัดให้หน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้ดีกับทุกวัน คนที่เกิดวันต่างๆเนี่ยมันต้องเลี่ยงสีบางสีนะครับ เอาสีที่เลี่ยงนะ คนเกิดวันอังคารเลี่ยงสีขาวครับ คนเกิดวันพุธเลี่ยงสีชมพู คนเกิดวันเสาร์เลี่ยงสีเขียว สีส้มใส่ได้หมดทุกสี ใส่ได้หมดทุก วันเกิด นะ เพราะเป็นสีกลาง นะ เป็นสีกลาง เป็นสีโทนอบอุ่น นะ สวยงาม นะ อีกทีนะ วันอังคารเลี่ยงสีขาว วันพุธเลี่ยงสีชมพู วันเสาร์เลี่ยงสีเขียว สีที่ดีที่สุดในวันนั้น ถ้าจะให้เลือกให้สีเดียวต้องสีชมพูครับ เด่นสุด แต่ทีเนี้ยคนเกิดวันพุธท่านต้องเลี่ยง เลี่ยงไปใส่สีส้มแทน ไปใส่สีขาวแทนได้ สีเขียวสีประจำวันของท่านเองก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นกิมมิคสนุกสนุกนะ เราไม่ต้องแบบโอ้โห อาจารย์บอกอย่างนั้นปุ๊บ กูชมพูทั้งตัวเลย <laughs> cherry pink ไปเลยนะ เออ อย่างนั้นมันก็ อันนี้แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวกนะครับ บางทีมันเป็นเคสสีเคสโทรศัพท์มือถือ สีกระเป๋านะ หรือว่า อะไรต่างๆนานาเป็น accessory เสริมเข้าไปได้นะ เวลามูเราต้องมูแบบไม่ให้ใครรู้ นะ เราต้องแบบซ่อนรูปซ่อนรอย นะ มันไม่ใช่แบบโอ้โหใส่สีเด่น ยันเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย มันอันนี้มันก็แบบใช่ไหมมันเกินไป มันต้องแบบ มูแบบซ่อนๆ ให้มันดูดีดูสวยงาม ทำบุญตักบาตรให้เกี่ยวพันกับเลขแปดนี่ เพราะเลขแปดเป็นกำลังวันของดาวอังคาร ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็เป็นดาวสีประจำวันครับ สวยงามครับใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอะแคปหน้าจอไว้ ต้องขออภัยนะ มันเยอะหน่อย แต่มันก็แหมกลับไปกลับมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ คือดวงมา ดวงมาดวงดีเราก็ต้องเชียร์นะ เชียร์ให้แบบเออมีโชคมีลาภกับเขา มีโอกาสครับ งวดสุดท้ายสิ้นปี ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เต็มคาราเบลไปเลยแล้วกันนะ พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักขนาดนี้นะ เล็งดาวแหม่ดวงมันคือบรรยายไปแล้วแหละว่ามันดีนะครับ ก็ขอให้เรียกว่าตั้งสติไม่ประมาท นะ แต่ดวงมาก็สามารถที่จะลงทุนจัดสรร ต่างๆได้นะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่รับชมรับฟังติดตาม ขอให้รางวัลใหญ่ๆ มาสู่ชาวลัคนาราศีพิจิกในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ